สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คิดเลย
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการวิทยุคลิปสำหรับเด็กมัธยมทั่วประเทศ Voice
Voice me please
มีความสุขได้ไม่มีใครสาปไว้
เย้
เย้
พีเจข้าวปุ้นค่ะ
พีเจแพทค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ฟังเรียนหนักกันไหมคะ พี่ข้าวปุ้นเชื่อนะคะว่าน้องๆหลายๆคนคงจะกำลังเตรียมตัวกับการสอบปลายภาคที่กำลังจะมาถึง ซึ่งก็เป็นธรรมดาค่ะ ที่บางคนอาจจะเตรียมตัวพร้อมแล้ว ในขณะที่อีกหลายๆคนอาจจะต้องทำกิจกรรมหนัก หรืออาจจะยังเตรียมตัวไม่พร้อมในช่วงโค้งโค้งสุดท้าย แต่ไม่ว่ายังไงนะคะ พี่แพทกับพี่ข้าวปุ้นก็ขอเอาใจช่วยให้น้องๆทำข้อสอบกันได้ทุกคนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และเนื่องจากนี่นะคะเป็นคลิปรายการตอนแรกนะคะ พี่แพทก็จะขอเล่าก่อนค่ะว่ารายการของเราเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงบ้างทำไมนะถึงเกิดรายการนี้ขึ้นมาได้
นั่นสิทำไมนะข้าวปุ้นก็สงสัยเหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะที่เราบอกว่าเราเป็นรายการวิทยุสำหรับเด็กมัธยมทั่วประเทศค่ะ
อือหือเดี๋ยวนะข้าวปุ้นเคยไหมคะแบบว่าอารมณ์แบบไม่ค่อยมีใครเข้าใจเราอ่ะแบบเคยไหมที่รู้สึกว่าเหมือนเพื่อนๆหรือว่าป๊าป๊ามาม้าเราเนี่ยแบบไม่โอกับเราเลยเราอยากจะระบายกับใครสักคนน่ะ
โอ้ยเคยมีอยู่แล้วค่ะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะใจเย็นค่ะรู้นะคะว่าข้าวปุ้นเนี่ยต้องไปเจาะเอาเลือดออกบ่อยๆแน่เลย
ทำไมอ่ะ
อ่ะวัยรุ่นเลือดร้อนไง
<laughs>
<laughs> ขำปะไม่ขำเหรอโอเคอ่ะเข้าเรื่องค่ะเข้าเรื่องคือว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่มีที่ระบายแล้วก็อย่างเช่นแบบมีผลงานศิลปะระดับโลกเลยแต่ว่าไม่มีพื้นที่ที่จะโชว์แล้วก็ส่งประกวดก็ไม่เคยได้รางวัลเลยเลยขอบอกเลยนะคะว่าคุณผู้ฟังไม่ต้องมาทนกับเรื่องราวแบบนี้อีกต่อไปค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่ารายการของเราเนี่ยนะคะ
อืม
จะเป็นพื้นที่ให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้เข้ามาแสดงออกถึงความเป็นตัวตน ยิ่งกว่านั้นนะคะ เราก็ยังเปิดโอกาสให้คุณผู้ฟังสามารถเข้ามาปรับความเข้าใจกันในรายการของเราได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะคือบางคนเนี่ยอยากบอกรักคุณพ่อคุณแม่แต่ก็ไม่กล้า
หรือบางคนเนี่ยนะคะ อยากคืนดีกับป้าป้ามาม้าแต่ก็ไม่กล้าเหมือนกัน
บางคนเนี่ยงอนเพื่อนโกรธครูหรือว่าแบบแอบโป้งคุณยายขายกล้วยแขกหน้าปากซอยอย่างเงี้ยรายการของเราช่วยได้ค่ะ
รายการของเราช่วยได้ค่ะ
บอกไม่ทันด้วย
ร่าเริงมาก
วันนี้ค่ะ
อ่ะ
รายการของเราก็เตรียมรอยยิ้มและกำลังใจมามอบให้คุณผู้ฟังค่ะ เรียกได้เลยว่าเงียบ เอ้ย
เฮ้ย เรียบ
เอ้ยเพียบ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ถูกแล้ว
ดูเอ้ยโอ๊ยขำไหมเนี่ย เล่นอะไรกันอ่ะโอ๊ยหัวเราะความฝืนตัวเองช่วงหน้านะคะนู่นนี่นั่นปะปังค่ะ
อะไรนะคะ แปะโป้ง
ปะปังเย้ยอ้าวเอาไม่เล่นแล้วเหรอ
ถูกแล้ว
โอ๊ยเราเราอย่าเล่นมุกนี้กันเลยอ่ะอยากรู้นะคะหลังพักฟังสิ่งที่น่าสนใจนะคะเจอกันเลยค่ะ
ช่วงนี้นะคะ สนับสนุนโดยอุทยานการเรียนรู้ ที เค ปาร์ค ค่ะเจ็ดปี
เจ็ดปีที
ทีเค
เคปาร์คเรียนรู้อย่างไร้พรมแดน
ปาร์คเรียนรู้อย่าง
เดี๋ยวนะ
พูดผิดด้วย